ล ช็อปไลฟ์ Super Sale ลดจัดหนักปลายปีพลาดงานนี้รออีกทีปีหน้าจ้า จัดใหญ่ที่โรงงานสีไทยซุปเปอร์แวร์นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี ตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน ถึง 5 ตุลาคมนี้ เวลา 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม เสื้อผ้าแฟชั่น ราคาพิเศษจากพี่บีโปโล แม็กจีน เดวิดโจนคาแรคเตอร์สตูดิโอชุดชั้นในซาบีน่าเริ่มต้นที่ 100 บาทเท่านั้น ราคาถูกกว่าช็อปและสินค้าของใช้ในบ้าน เครื่องครัว กล่องอาหาร กระเป๋าเดินทางซันซิลิและจานชามเมลามีนเก้าอี้ซุปเปอร์แวร์ ราคาพิเศษครบจบในงานเดียว ห้ามพลาดนะจ๊ะ งานใหญ่ของดี ราคาถูก ต้องมาเจอกันที่โรงงานสีไทยซุปเปอร์แวร์นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีช็อปไลฟ์ Super Sale ลดสะใจ ลดสูงสุด 80%จ้า